อันนี้อึดยาว
แม่บอกว่าจะคมมา
เอออย่าไปทับผ้า
ไปทับผ้า
มันสิเสียทรงเลย
เสียทรงว่าไง แก้วเลย แก้ว
อันนี้เปลี่ยนนะ
อย่าคมผ่าน
เครื่องวัดแพทเทิร์นนี่มันจะช่วยเราคำนวณการวางผ้าไหมครับหรือว่าเรา
คำนวณได้เลยพี่ว่าสมมติว่าเนี่ยใช้ เรารู้เลยว่าออเดอร์เนี่ยใช้กี่เมตร สมมติว่าใช้ประมาณสัก3 เมตรครึ่งคือเรารู้ก่อนเลยก่อนที่จะวางผ้าจริง คือมันจะมา match กับเครื่องนี้เลยก็คำนวณว่าตัวนี้ก็คือวาง3 เมตรไอ้นี่ก็คำนวณออกมาว่า3 เมตรอ๋อมันจะคำนวณได้เลยพี่ เราไม่ต้องมานั่งวาดอย่างเงี้ยพี่ก็คือมันวาดลงบนกระดาษเสร็จแล้วกระดาษมาวางแล้วตัดตามกระดาษ
แล้วไอ้คนวาด มันต้องมีคนในการจัดการเรียง pattern ใช่ไหมครับ
คนนี้อ่ะพี่ที่กำลังคุยอยู่เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เกี่ยวกับไอ้ในโปรแกรมอะไรทั้งหมดเลย
อ๋อ
พี่ก็มีหน้าที่แค่เหมือนตัดธรรมดาแหละพี่ไม่ต้องมานั่งตีอย่างนี้ให้มันเสียเวลาไงพี่ก็ตัดตามเส้นปากกาแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยนจาก
ขึ้นกับไอ้โปรแกรมมันจะ
จะวางให้อัตโนมัติเลยแล้วก็วาดละไม้เสร็จเลยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวาดเงี้ยพี่
วางให้ เท่ากับไอ้มันจะมี แบบแค่ที่ลงโปรแกรมไว้หรือเปล่า ขึ้นแบบใหม่มันต้องลงโปรแกรมใหม่หรือเปล่าหรือว่าไง
เออ เออก็เอาแบบใหม่ก็นำผ่านเข้ากระดานไงพี่
อ๋อกระดาน
ดิจิเข้าไปในกระดานพี่จะเอาขึ้นแบบใหม่อะไรก็ได้
อ๋อ อ๋อ
อ่า ครับผม ก็ข้อดีก็คือว่าอย่างแบบเดิมๆเงี้ยพี่ปู10 ครั้งพี่ก็ต้องมานั่งวาดอย่างนี้10 ครั้งใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้ก็คือปริ้นออกมากองไว้เลย พี่คนวางก็เอากระดาษไปวาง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 ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวาดเงี้ยพี่
อ๋อ
อันนี้ไส้ L
ไซส์ S
ได้นะ
นี่
XL ไม่ XL ขึ้นหน่อย M
แล้วก็ ตอนนี้
มาหรือเปล่า
แล้ววางด้วย
โมงพอดี
อันนี้ L นะ XL
มี XL XL L L M M ครบ มาเปิดเครื่องเลย4 โมงแล้วพอดี ปิดบ้านก่อน5 โมงพอดี อันนี้ไปที่พี่เก็บไว้ดีนะอย่าให้หายไปเลยเดี๋ยวมือมันจะเอามาสั่งอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าแขนไซส์ S มันจะไม่ได้
หนึ่ง 1 2 2 1 2 2
เดี๋ยวมันตัดยากมันตก
เป็นไปที่ดีเด้อ
สอนมาเดอร์สิไปไว ให้ขึ้นไปเสร็จแล้ว ก็พอดีเลย แต่ปุ๊บเก็บวงเก็บบ้านกวาดบ้าน
เป๊ะเลย
กวาดบ้าน
ว่า
เก็บบ้านกวาดบ้านก่อน
หรือมันจะนอนนี่ก็ได้
ไอ้โรงงานแถวๆวัดเรานั่นก็สั่งเครื่องจากเฮียใช่ไหมครับ
ใช่อู้ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเป็นร้อยร้อยลง
อ๋อ
<laughs> บางประชาอุทิศสุขสวัสดิ์บางบอน
ไอ้
ปลั๊กบ่ค่อยดี
แล้วตัวนี้ล่ะ
ยกยกอีกมันไหลเองอ่ะ
เออ จะใส่อะไรเนี่ย
ใส่ลงมา
เอาจับจนครับ เออไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาด ขาดขาด เอออ่านมา
ขาดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดึง มันหย่อมาเนี่ยนี่
เอาย่อออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกาะอะไรวะนี่
เรื่องมันแน่อ๋อดึงคอยบนดิ
เออ
เอาแกนเหล็กมา แกนเหล็ก เครื่องมันตั้ง
เอาพวงมาลัยมาวางด้วย
ไอ้พวงมาลัยซื้อน้ำแดง
เออ
เนี่ยปกติตัวนี้บริษัทอื่นเขาขายอยู่300,000
ใช่
แต่ตอนที่ขายคุณต๋องตอนนั้นผมยังไม่นำเข้ามา
เอาเหรอ
เพิ่งนำเข้ามาเดือนนี้เอง
อ๋อ เสนอคุณต๋องใหม่เลย
โอ้ยคุณต๋องอย่าไปหวังเลยเขาขี้เหนียวขนาดนั้น เขาไม่มีทางซื้อหรอก2 วันก็ยังไม่ให้ผมเลยค่าน้ำมันรถ
แล้วนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ4หรือ3เซน
สวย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  เรียบร้อยแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวให้คุณเจ๊กเขาลองทำดู เดี๋ยวสอนวิธีใช้งานเจ๊กก่อน
แต่ว่ามันยังไม่ตรง
ลืมอีกเครื่องหนึ่ง ลืมอีกเครื่องหนึ่งได้ดูแน่นอนวันเสาร์
ไอ้คนที่จะมาเอาเครื่อง คุณปานีป่ะเขาจะเอาเครื่องตัวนี้หรือเครื่องตัดสติ๊กเกอร์
เขาจะมาดูเครื่องสีดำถ้าเครื่องสีดำ work เขาก็เอาเครื่องสีดำ
พาเขามาดูนี่อะไรก็ได้นี่
ค่ะ เดี๋ยวว่ามันไกลเขาคงไม่มาเขาดูแค่ออฟฟิศแล้ว
อ๋อดูที่เอง
แต่บางทีเขาก็อาจจะมาก็ได้มาหาเพื่อน
ก็กระดานเหลือตัวสุดท้ายละก็เก็บไว้ให้เขา
แกก็ถามว่าเออ แกเอาไปยังบอกว่าแกเอาไปแล้วแต่เอาไปเอาสีดำอยากได้สีดำ
สบายนะไม่ต้องมานั่งตั้งกระดาษเหมือนเครื่องตัวที่โรงงานต้องมานั่งตั้งเอียงตรงอะไรนี้ไม่ต้องตั้ง นี่ขนาดกระดาษเขาเอียงนะเนี่ยเอียงเอียงตรงเลยเพราะปกติกระดาษเนี่ยมันใช้งานมาแล้วไงดูกอยังล้นเลย
คุณต๋องเขาไม่ต้องคุย
เหรอ
อยู่ที่เจ้านายเขาด้วยอะ
เออ
คุณต๋องเขาเป็นนี่เขาไม่ใช่เจ้าของเขาเป็นผู้จัดการ
ไอ ถามลูกค้า
เงินจะจ่ายออกมาเมื่อไหร่อยู่ที่เจ้านาย แต่เขาก็เหนียวพอๆกันนั่นแหละ
เดี๋ยวดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ น่าจะโอเค ส่วนตัวนี้เราก็เปิดทิ้งไว้เลยไม่ต้องปิดปิดเปิดเปิดเหมือนที่โรงเรียนใช่ไหม ก็คือเปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอเค
มันเลยมา
ทำไมที่โรงเรียนของเรามันต้องปิดปิดเปิดเปิดอ่ะ
บอร์ดผมว่าบอร์ดมัน
รวน
น่าจะรวนเครื่องรวน
เออ นี่ต้องให้โรงงานส่งบอร์ดมาเปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้ไม่เห็นจะ มีปัญหาเหมือนที่โรงเรียนเลย
เดี๋ยวลองสต็อปดู ผมขอดูแป๊บนึง
ยาวเริ่ม25อก34ความยาวเริ่ม25ฮัลโหล อืม ยอดเหลืองอะไรวะ เท่าไหร่คืออะไร
เป็นอะไรมาคะ เป็นอะไรมาคะ
เออมันยังไม่ลงมาเลยอ่ะ ไม่ได้มันต้องไปส่งขอนแก่นพี่รับปากเอาไว้แล้วอยู่ๆเขาจะมาเอาไม่ได้
ไม่เอาค่ะ ไม่ได้เป็นไรค่ะ สุขภาพแข็งแรงดี
ตรงไหนนะคะ
มันไม่มีเศษเลยมันถ้าเกิดคือขอนแก่นอ่ะมันก็เอาหมดเหมือนกันมีเท่าไหร่เอาหมดอ่ะ
ใช่ค่ะไม่
วันนี้เขาอาจจะเอาเท่าไหร่แต่ว่าคราวนี้
เดี๋ยวไม่ข้างไหนวะ
เป็น ข้างบนโปโลได้กี่ตัว
เรา
ได้ครบไซส์ไหม
ตั้งกระดาษให้มันตรงนี้มันดึงมา
ขอยอดเลยฟุกมาแล้ว
เราต้องขยับไปทางนู้นดิ
ขยับไปก็ได้ต้องขยับที่โน่น
อยู่นี่ กองใช่ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่โทรไป
แยกไปก่อน
ตัวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเซตอะไรนะ
เซตเลย
แล้วตั้งค่าเมื่อกี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ไม่พี่ไม่ต้องตั้งอะไรนะ
ไม่ต้องตั้ง
โอเคงั้นก็
เซนเซอร์ก็เรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค ก็คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะโอเค
ครับแค่ว่าถ้าพิมพ์เหมือนสมมติเราทำงานไม่หมดอ่ะเรากดเซตตรงนั้นทีหนึ่ง
ไอ้ตรงนี้คือ reset ตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้ไม่
ใช่ reset โรงงาน
อ๋อค่าเดิมโรงงาน
ใช่
กดค้างไว้
กดค้าง
แล้วก็ปิด
ใช่
แล้วก็เปิดใหม่แต่ตรงนี้ต้องกดค้างไว้ตลอดอ๋อแต่จริงๆถ้ามันไม่
ไหนได้กี่ไซส์ เมื่อกี้ได้แค่สองไซส์
error ก็ไม่ต้องกดใช่ป่ะ
ไม่ต้องกด
เอองั้นก็ไม่ต้องกดอ่ะ
ได้สองไซส์เหรอเมื่อเช้าเราได้ไปกี่ไซส์
นี่ไงที่หนูเอามาให้
อันนี้อันเดียวกันปะ
อันเดียวกันค่ะ
จริงๆเลย
เมื่อกี้เลนเซอร์เวลามันไม่ได้ใช้งานมันก็จะมีปัญหาก็ตั้งให้แล้ว
กระดาษมันชอบโป่งนะ
ฮัลโหล พี่วาดบอกพี่วาดช่างตัดพี่วาดว่างบ่ หนูมันมีงานเร่งด่วนอยู่พักหนึ่งอ่ะหนูว่าสิให้พี่ตัดให้ <laughs> เขาเป็นการอะไรอยู่นี่เด้อ จ้าจ้าถ้างั้นว่าเป็นหยังนะ จ้า เวลาคุณพิงค์สั่งตัดให้เขาต้องเผื่อตะเข็บไว้นะ
อืม
เผื่อตะเข็บใช่ไหม
ลองสร้างงานที่มันมีตะเข็บเลยแล้วก็เดี๋ยวลอง test ตัดดู สร้างเสื้อมาตัวหนึ่งก็พอเสื้อหรืออะไรก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมใส่ตะเข็บก็ได้
นี่ อัน อ๋อ สร้างตัวนี้เลยได้ไหมอาจารย์ หนูอยากได้
ตัวไหนอ่ะ
หนูอยากได้แขน
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว test ก่อนเดี๋ยวเพราะว่ายังไม่เคยตัดเลยตัวนี้เดี๋ยว test เครื่องก่อน
อ๋อ
อันนี้แก้ปัญหาหมึกเรียบร้อยละ อันนี้ต่อไปก็ลองเทสตัดดู โอเคแล้วล่ะสร้างนี้ก็เรียบร้อยละ หัว
จะตัดก็ต้องให้เขาเผื่อตะเข็บไว้
ไอหัวเมื่อกี้ตั้งเยอะไปเข้ามาในกระดาษเยอะไป
อันนี้เหรอวะ
เออให้มันออกไปหน่อย
ตั้ง30
30สัก15ก็พอ นี่ไงตัดละ
แรงกดมันเยอะไป เราใส่ตะเข็บเยอะไปเหมือนกันนะ
cancel ไปก่อน แรงกดเยอะไป อย่างเงี้ยมันปุไม่ขาด อันนี้ตั้งลดแรงกดไว้ยัง
80ครับ
80โอเคแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วอย่างเงี้ย ปุอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องการให้มันขาดเลยไงแต่ว่าเวลาเสร็จแล้วดีดเปาะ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 มันก็หลุดแล้ว นี่ก็ใช้ได้ละ เดี๋ยวลองถามคุณพิงค์นะพี่ว่าใบมีดเขาเก็บไว้ไหนใบมีดมัน ตอนแรกมันเอาออกมายาวไงแล้วก็มันตัดจนทื่อหมดแล้วอ่ะ อันนี้โอเคละ ตัดถูกแล้วถ้าจะให้มันขาดก็ดีดเปาะเปาะเปาะมันก็หลุดมาเลย
อันนี้ได้ละ
ได้ละเรียบร้อย สเกลก็ตรงเนี่ย ตรงเนี่ยเป๊ะเลย เดี๋ยวลองวัดดูก็ได้ครึ่งนิ้ว เรียบร้อย
สั่งตัดต้องให้เขาใส่ตะเข็บเผื่อ
ปิด cancel ไปเลย
อันนี้70
10กำลังดี ไม่ต้องขาดเอาปรุพอ แต่ถ้าเปลี่ยนใบมีดใหม่ก็ใช้ได้เลยแหละเพราะใบมีดตัวนี้มันทื่อ
ค่ะ ไม่มันไม่เข้าแล้ว
มันทื่อแล้วถ้าใบมีดเปลี่ยนใหม่ก็น้ำหนักแรงกดขนาดนี้โอเคแต่ต้องบอกคุณพิงว่า เวลาใบมีดอ่ะอย่าเอาออกมายาวเมื่อกี้ยาวเฟ้ยเลย
ของคุณ อะไร คุณตาเนียวันนั้นเขาถามว่า
เออ ไอ้อันสุดท้ายทุกทีเลยว่ะ ขนาดนี้กำลังดีละ50ไม่ขาด อีกอย่างหนึ่งตัวล็อกมันไม่ถึงไง ตรงนี้ไม่มีตัวล็อกไงเวลาดึงแล้วมันก็เปิดต้องกระดาษประมาณนี้ ให้พอดีตัวล็อก เนี่ยโอเคละไม่ขาดละ
จ้า ลำพูน
จ้ะ มีนี่ถามงานนั่นอยู่ ทำงานของพี่แมวอยู่ จ้ะ
โอ้
เดี๋ยวเทสนี่ก็เสร็จก็กลับ ไม่แต่จริงๆ
อันนี้หนูว่าเสร็จแล้วมันวาดจบแล้ว
ถ้าจบอันนี้ไปเลยรีบเชิญไปเลย มาจากจังหวัดอะไร
ที่หนูเล่าให้อาจารย์ฟังนั่นแหละค่ะ ที่ว่าเขาจะมาวันอังคารหน้า แต่เขาเปลี่ยนมาเป็นวันนี้
อ๋อ พาเขาไปดูที่นวมินทร์ก็ได้นี่
ค่ะนั่นแหละหนูจะพาเขาไปดู
หรือจะพามานี่
ไม่มา ไปนู่น
แต่เครื่องนี้ก็โอเคนะนี่ก็ไม่มีปัญหาเลยนี่มีคนอยู่ด้วย แล้วแต่
ไปนู่นก็ได้เขาจะได้ถามลูกค้าว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
อ๋อโอเค
ค่ะเพราะบางทีเรามาเขาก็อยู่ข้างบน
โอเคแล้วพี่ เรียบร้อยแล้วเพียงแต่เปลี่ยนใบมีดใหม่ก็ตัดขาดละ นี่ใบมีดมันคือ
เวลามันสั่นๆแล้วมันก็วาดต่อวาดต่อแล้วก็สัก
มีตัดป่ะ
มีบางทีก็มี
อ๋อมีด้วยเหรอ
โอเค